เมื่อสักอายุควันตาและน้องเอ๋ยพี่มาหาตา น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ตึงตึงตังและน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังกระมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว น่าแจ๋วซะจนหน้าจี เต่งตึงตึงตังและน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสาม โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย โทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือโบท็อกมาแล้ว หน้าแก่หมดแล้ว โทษผมพูดเล่น โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันและน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย อันนี้สี่สิบกันแล้วเหรอครับ ครับผม ครับผม นี่แหละคือผล อันนี้แหละคือข้อดีของการร้องเพลงลูกทุ่ง อ่ะนั่นยังไปฮะแกะเลยฮะแกะแกะออกเลยดีกว่า แกะขนออกมาเลยดีกว่า อะไรนะฮะอ๋อมันจิ้มหน้าครับ จะฮัดเชยหลายทีแล้วล่ะขอบคุณครับ จะฮัดเชยหลายทีจะฮัดเชยหลายทีขอบคุณครับมันจิ้มหน้าเข้าจมูกเข้าปากบ้าง อย่างเงียบกันสิครับผมเขิน ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเป็นหวัด เออ ชอบช่วยกิจกรรมมหาลัยครับผม วันก่อนไปเจาะเลือดมาฮะ ร้องไห้ฮะคนแม่งมองทั้งตึกเลย ก็ไปนั่งเจาะเลือดให้เขาเจาะแล้ว ตอนแรกเพื่อนก็บิวมาก่อนเพื่อนบิวมาจากในห้องแล้วบอกว่าเนี่ยอี James ไปเจาะมาปวดมากไอเราก็เออปวดจริงหรือเปล่าเลยก็ไปนั่งผู้หญิงคนข้างๆก็มองหน้าแบบปวดมากค่ะปวดมากเลยแล้วก็ตายแล้วเฮ้ยแล้วเราจะโดนเจาะแล้วมันจะเจ็บไหมเราก็ทำหน้าอย่างนี้เลย ปรากฏเสร็จไม่เจ็บเลยอ่ะพอดีไม่ใช่คนกลัวเข็มนะฮะ แล้วก็มีการตรวจการตรวจสุขภาพประจำปีไงมีการเก็บมีการเก็บปัสสาวะเออเก็บปัสสาวะไปตรวจ ไม่เป็นลมมีการเก็บปัสสาวะไปตรวจให้กล่องมาเก็บปัสสาวะไปตรวจเขาบอกว่าให้เอาใส่ในกล่องหน้าห้องน้ำเราก็ไม่รู้เราก็ จับเก็บตัวอย่างได้แล้วเราก็เดินออกมา หน้าเคาน์เตอร์พี่ครับเอาไปไว้ไหนพี่ก็บอกฮะไอ้น้อง หยิบออกมาทำไมเหม็นให้เอาไปใส่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือการตรวจสุขภาพนะฮะประจำปีทุกคนควรจะตรวจกันนะครับเผื่อว่าเราเป็นโรคอะไรเนี่ยเราจะได้ รักษาได้ทันท่วงทีนะครับผม ก็ป้ายไฟอย่างนี้นะก็จะเป็นของคนที่มีอายุหน่อยเพราะว่ามือถือไม่ไหวแล้วไขข้อเสื่อม มาเพลงต่อไปมา